สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ ตัวนี้นะคะน้ำส้มมีเสื้อลินินญี่ปุ่นนะคะ พิมพ์ลายนะคะ มาฝากสำหรับใครที่ได้เสื้อลินินญี่ปุ่นที่เป็นดีไซน์ผ่าข้างแบบเฉียงๆตัวนี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็แต่ว่าจะเป็นคนละลายแล้วก็คนละดีไซน์นะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมเรียบๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแขนจ้ำปลายแขนนะคะ ตัวสั้นค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นทรงตัวสั้นนะคะ ความยาวเริ่มต้นที่อันนี้เป็นงานมีไซส์จะมีไซส์ 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะสำหรับไซส์ 40 ความยาวตัวนี้จะอยู่ที่ 22 นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ 0.5 นิ้ว 0.5 นิ้ว 0.5 นิ้วไปนะคะ สำหรับความยาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแบบว่าตัวสั้นๆนะคะ แบบว่าดูใส่สบายๆ ดูกระชากวัยลงมามากๆเลย เพราะว่าแบบว่า แบบมันจะไม่ยาว มันจะไม่คุมสะโพก ตัวนี้จะอยู่ประมาณแบบคุมขอบกางเกงเลยนะคะ ตัวที่น้ำส้มใส่อยู่นี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ใส่สีหวาน ใส่แล้วแบบอันนี้คือเห็นผ้าแล้วแบบสวยมาก ผ้าคือหวานมากๆ เป็นฟ้าลายดอกขาวนะคะ เนื้อนุ่มสบายมาก ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวนะคะ อันนี้ดอกจันให้แม่หน่อย ตัวนี้นะคะ สีรุ่นนี้ สีฟ้าจะเป็นตัวเดียวที่จะเป็นเนื้อลินินผสมคอตตอนนะคะ นอกนั้นนะคะ อีก2ตัวจะเป็นลินินหมดลินินแท้หมดเลยนะคะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 700ถ้วนนะคะ 700ถ้วนรวมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางจะบวก 50 บาทนะคะเดี๋ยวยกสีก่อนนะคะ สีฟ้าจะเป็นตัวเดียวที่จะเป็นเนื้อบางนิดนึง จะผสมคอตตอนเข้าไป เนื้อจะบางๆนิดนึงนะคะ เป็นลินินผสมคอตตอนนะ ใส่สบายเหมือนกันค่ะ confirm เลยเรื่องความใส่สบายแล้วก็เนื้อผ้าดี เนื้อผ้าดี pattern ดีนะ อะไรเนี่ยดีหมดเนี่ยมันจะทำให้แบบงานดูแพงนะแม่ คือใส่แล้วดูแบบดูแพงเลยนะคะ ดูไม่ใช่งานถูกไม่ใช่งานตลาดเลยนะคะ ไม่ใช่แบบงานแบบตลาดนัดอะตัวเนี้ยแบบ ผ้าดี pattern ดี ดูแพงเลย จริงๆมันไม่ต้องมีอะไรเยอะแค่นี้พอนะคะ700 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะคะ ส่งฟรีค่ะ สีที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีม ตัวนี้จะเป็นเนื้อลินินทั้งลินินแท้ลินิน 100% นะ ไม่ผสมคอตตอนเลย อันนี้จะเป็นลินินญี่ปุ่นพิมพ์ลายแท้ๆเลยนะคะ อันนี้สีครีมลายดอกค่ะ สีที่2นะคะ สำหรับสีที่3จะเป็นสีขาวลายดอก แต่ว่าเป็นดอกพิมพ์สี แบบนี้นะคะ อันนี้ของจริงมันจะมีส่วนที่แบบว่ามันจะมีซีดซีดแบบนี้ คือมันไม่ใช่แบบว่ามีเสื้อมีปัญหานะคะแม่ คือมันเป็นดีไซน์พิมพ์ลายของเขาให้มันเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะดูลายก่อนนะ ของมันเดี๋ยวได้รับไปมันจะต้องมีที่ มันจะต้องมีคนตอบว่าน้ำส้มเสื้อพี่มีปัญหาหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะเนี่ยค่ะมันจะมีที่มันจะเป็นพิมพ์แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะคืออันเนี้ยมันจะเป็นดีไซน์ของเขาที่มันให้ลายออกมาเป็นประมาณนี้นะคะมันเป็นความตั้งใจนะคะมันไม่ใช่ความผิดพลาดนะคะ ข้างหลังมีกระดุมให้1เม็ดนะคะสำหรับสวมหัวรุ่นนี้จะเป็นทรงตัวสั้นไซส์มี40 42 44 46นะคะงานเกรดมีไซส์เพราะฉะนั้นรับรองคุณภาพได้เลยนะคะเป็นงานเกรดดีแล้วก็แต่ตัวแต่ละไซส์มีไม่เยอะนะเพราะว่าจะต้องแบ่งไว้ทำของแบบแต่ละไซส์ด้วยนะคะขนาดไซส์40แขนยังใหญ่ขนาดนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยใครกังวลเรื่องแขนแขนติดไหมไม่ต้องกังวลค่ะตัวนี้แขนไม่ติดนะคะ นี่ค่ะสีแรกสีฟ้าเดี๋ยวเราไปดูสีที่2และ3กันค่ะ สีที่2นะคะตัวนี้สีพื้นจะเป็นครีมค่ะแล้วก็มีลายดอกนะคะสีหวานสุภาพน่ารักเรียบร้อยนะคะตัวนี้เป็นลินิน 100% ลินินแท้ค่ะเป็นลินินพิมพ์ลายนะคะเนื้อนุ่มสบายมากๆเลยบางไหมไม่บางนะคะ ไม่บางเนาะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะสนใจตัวนี้700บาทนะคะเป็นงานมีไซส์ค่ะ40 42 44แล้วก็46นะคะสนใจโทรมาสั่งได้นะคะหรือ add ไลน์มานะคะแนะนำให้ add ไลน์มาจะดีที่สุดนะคะ add ไลน์มาเราจะจัดสินค้าตามที่ add ไลน์มาก่อนนะคะ สีครีมค่ะ สีที่3สีสุดท้ายนะคะตัวนี้พื้นจะเป็นสีขาว เป็นสีขาวแล้วก็ลายนะคะลายจะเป็นลาย แบบว่าลายดอกไม้ที่มันจะมีความแบบที่บอกไปตอนแรกนะคะมันจะมีจุดที่มันเบลอๆนิดนึงตัวนี้เป็นลายเขานะ แม่ได้รับไปแม่ไม่ต้องตกใจนะคะว่าแบบเสื้อมีปัญหาพิมพ์ลายไม่ติดไม่ใช่อันนี้เป็นความตั้งใจของลายเขานะคะที่พิมพ์มาแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ทั้งตัวนะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นเพื่อความที่มันเป็นพิมพ์ลายเนาะแล้วก็คือเขาจะตั้งใจให้มันเป็นเหมือนลายน้ำอ่ะคือมันจะเป็นแบบนี้นะสีมันจะแบบไม่ได้ชัดแบบชัดชัดชัดโชะไปเลยแบบนี้นะคะมันจะเป็นลายประมาณนี้นะคะ feeling แบบแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะแม่ค่ะนะคะ สีสุภาพเรียบร้อยมากๆเลยนะคะดูสบายตาละมุนตามากนะคะตัวนี้700บาทถ้วนนะคะ40 42 44 46ทุกไซส์ราคาเดียวกันนะคะจัดส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวก50บาทนะคะรหัสด้านบนซ้ายมือค่ะสนใจตัวนี้สั่งสีขาวฟ้านะคะตัวแรกนะคะสีเอาใหม่ตัวแรกสีขาวเอ้ยใช่พี่ผิดตัวแรกสีฟ้าตัวที่2สีครีมตัวที่3สีขาวนะคะเอาตามสีพื้นแล้วกันเดี๋ยวน้ำส้มจะขึ้นสีไว้ให้นะคะ ไปแล้วนะคะแม่ฝากตัวนี้ไปด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวว่าเป็นเสื้อตัวสั้นๆนะคะแต่ความยาวไม่ต้องกลัวนะคะ46ความยาวมันจะ40ความยาวเริ่มที่22นิ้ว42ความยาวก็ 22.5 นิ้ว44 42 44ความยาวก็บวกไปอีก ก็เป็น 23 นิ้วนะคะ แล้วก็บวกไปที 0.5 0.5 0.5 นะคะ มันไม่ใช่แบบว่าเป็น 46 แล้วสั้นเท่านี้นะ ใส่ไม่ได้นะคะ อันนั้นความยาวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามขนาดเสื้อนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ แต่ว่าด้วยเบสเขาแล้วเนี่ยมันทรงเขาอะจะเป็นเสื้อ ตัวสั้นนะคะแม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ